ยังยิ้มไม่ออกอยู่ดีค่ะ กัมพูชาน้ำท่วมลดแล้ว แต่ว่าช็อกความจริงนะคะ ถนนเนี่ยขาดครึ่ง รถบรรทุกเสียหายพังยับ ชาวบ้านถูกหลอกให้อพยพ นับเป็นเรื่องน่าเศร้าของชาวกัมพูชาจริงๆค่ะ ที่แม้ตอนนี้น้ำที่เคยท่วมจะลดลงแล้ว แต่ก็ยังยิ้มกว้างได้ไม่เต็มที่ เพราะความซวยซ้ำซวยซ้อนที่เกิดขึ้นแล้ว ถนนที่เคยถูกตัดขาด พอน้ำลดนะคะ ความอุบาทเนี่ยได้ผุดออกมาเต็มๆตาเลยค่ะ ซึ่งหากใครยังจำได้นะคะ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาที่หลายหมื่นบ้านต้องจมบาดาล ถนนขาดเป็นสัปดาห์ แต่รัฐก็ไม่ยอมช่วยค่ะทางกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของกัมพูชาต้องออกประกาศหยุดการสัญจรชั่วคราวบนถนนหมายเลข สามแปดสาม บี ตั้งแต่จุดกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบบวกสี่สองห้า อำเภอเปียเรียงจังหวัดไพรแวง สาเหตุเนี่ยเกิดจากระดับแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นจนถนนขาดและน้ำไหลเชี่ยวตลอดแนวถนนไม่สามารถใช้การได้ ซึ่งทำให้ประชาชนก็ได้แค่ยืนมองถนนขาดกันตาปริบๆโดยก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือแต่อย่างใดนะคะ ถนนที่ขาดก็ไม่มีคนมาซ่อมค่ะ จนชาวเขมรก็บ่นลงโซเชียลเองเลยทีเดียว ว่างานนี้ก็ต้องช่วยเหลือกันเองต่อไป ซึ่งล่าสุดนะคะ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ คนเขมรก็ถ่ายคลิปลงเองเลยอีกแล้ว จากถนนเส้นดังกล่าวที่เคยถูกน้ำท่วมถนนตัดขาด สายหมู่บ้านราคาเมสอนประจัน เขตเปียเรียงจังหวัดไพรแวงของกัมพูชานะคะ ซึ่งน้ำที่เคยท่วมเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา อย่างที่เห็นเลยค่ะ สภาพความเสียหายหลังจากน้ำลดระดับลง โอ้โห พังยับเยินพินาศกว่าเดิมอีกนะคะ ใครเห็นก็ต้องอึ้งค่ะ แบบนี้เนี่ยคงจะใช้สัญจรไปไม่ได้แล้ว และถ้าประชาชนจะต้องซ่อมกันเองเนี่ย เกรงว่าก็คงจะไม่ไหวนะคะงานนี้ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกเหตุการณ์จากสถานการณ์น้ำท่วมด้วยนะคะ จากที่น้ำท่วมถนนถูกตัดขาดในจังหวัดไพรแวงค่ะที่เดียวกันนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันสาหัสมากๆค่ะ จนถึงขั้นที่รถบรรทุกถูกตัดขาดไปด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็กู้ขึ้นมาได้แล้ว แต่ว่ามันก็ทุลักทุเลค่ะ โอ้โห สภาพรถเนี่ยก็ดูไม่ได้เหมือนกันนะคะ เห็นแล้วเนี่ยก็ได้แต่สมเพชจริงๆค่ะ ขณะที่สถานการณ์ชายแดนในตอนนี้นะคะเรียกว่าคลายความตึงเครียดลงแล้ว ซึ่งได้มีรายงานอีกว่าจากที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านแถบชายแดนที่ได้อพยพหลังฮุนเซนปั่นหัวหลอกให้หนีมาหลายเดือนค่ะ เพื่อเรียกความเห็นใจปลุกกระแสรักชาติเรียกคะแนนเสียงให้กับลูกชายตัวเอง และก็โยนบาปให้กับไทยนะคะ ตอนนี้ชาวเขมรเหล่านี้ค่ะก็ได้กลับบ้านตัวเองแล้ว แต่ว่าบ้านที่กลับไปนั้นเนี่ยสภาพข้าวของยังเหมือนเดิมไหมไม่มีใครทราบนะคะ เพราะว่าโอ้โหขโมยขโจรเยอะจริงๆค่ะแล้วหนี้ที่เคยทำการพักชำระเอาไว้นะคะ ก็จะถึงกำหนดเก็บตามปกติแล้วค่ะ ธนาคารบอกว่าสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ยังไม่มีงานทำนะคะ โดนหลอกให้กลายเป็นคนพลัดถิ่น จะเอาปัญญาที่ไหนมาจ่ายค่ะ
ឥឡូវនេះរើរើទៅផ្ទះវិញហើយ
ខ្ញុំទៅទៅទេខ្ញុំទៅទៅទេចាំទៅ
អូបាទហ្នឹងហើយមើលឥឡូវសួរចំណាប់អារម្មណ៍អ្នកទៅផ្ទះសិនហើយមិញបានទៅបានយកបងប្អូនផងផ្ទះបង
បាទបាទបាទ
Hello បង Hello ហើយបានទៅផ្ទះនៅបងបានផ្ទះនៅទៅផ្ទះហើយ <laughs> ពុកម៉ែបងប្អូននេះជាស្ថានភាពរបស់បងប្អូនភៀសសឹកនៅវត្តពោប្រាំពាន់បាទខេត្តព្រះវិហារស្រុកគូលែនឥឡូវនេះកំពុងរៀបចំដំណើរទៅផ្ទះបដាបដាហើយបាទហើយពូនៅដល់ណាដែរពូពូមីងស្រុកអីគេ
ស្រុកជាំសាន
នៅខាងជាំក្សាន្ត
បាទខេត្ត ពីលី
ឥឡូវ ឥឡូវបើទៅពីស្មាននេះម៉ោងប្រហែលបានទៅដល់មើលទៅ
ម៉ោងប្រាំពីម៉ោងពីរម៉ោងបី
ហើយម៉ោងពីរម៉ោងបី
បាទ
អូឥឡូវនឹកផ្ទះសប្បាយមកមើលទៅបាទបាទបាទជូនពរសុខសុវត្ថិភាពតាមផ្លូវពេលធ្វើដំណើរទៅវិញដឹងថានឹកផ្ទះនឹកមាន់នឹកទាសម្បើមយ៉ាងនេះត្រូវរើទៅផ្ទះយើងវិញហើយឥឡូវនេះបាទហ្នឹងហើយចឹងជូនពរសុខសប្បាយណាមីងណាអរគុណអរគុណបាទបាទនេះទិដ្ឋភាពដែលពួកគាត់បានបោះតង់ក្នុងការស្នាក់អាស្រ័យចូលបីខែពុកម៉ែបងប្អូនបាទចូលបីខែដែលនៅទីនេះឥឡូវរៀបចំទៅបដាបដាហើយហើយខ្ញុំមកនេះដូចមកជូនដំណើរពួកគាត់ចឹងនេះបាទថ្ងៃនេះដឹកស្បៀងអាហារមកជូនគ្រប់គ្នាហ្មងបាទជិតពីរពាន់គ្រួសារពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយពួកគាត់បានស្បៀងហ្នឹងអ្នកថាអូលោកគ្រូអើយទៅវិញទម្រាំបានច្រូតបានអីបានអាស្បៀងដែលយកទៅហ្នឹងគ្រាន់ទប់ទល់បាទគ្រាន់ហូបទម្រាំច្រូតហើយបោកបែនហើយកិនហើយមានជាងកហ្នឹងត្រូវចំណាយពេលប្រហែលខែទៀតបាទមួយខែពីរខែទៀតចឹងហើយឥឡូវនេះឃើញពួកគាត់រើទៅបដាបដាហើយបាទចឹងខ្ញុំគិតថាមិនយូរទេពួកគាត់នឹងអាចវិលត្រឡប់ទៅកាន់ទីកន្លែងកំណើតផ្ទះសម្បែងរបស់គាត់វិញហើយហើយ វាអស់បន្លាយពេលវេលាយូរដែរពុកម៉ែបងប្អូនចូលបីខែបាទបីខែជាងហើយរហូតមកដល់ពេលនេះបាទហើយការខ្ញុំមកដំបូងគឺរាប់ពាន់គ្រួសារពុកម៉ែបងប្អូនចូលបួនពាន់គ្រួសារជាងបាទបើគិតជាមនុស្សចូលរាប់ម៉ឺននាក់ដែលស្នាក់អាស្រ័យនៅទីនេះបាទហើយខ្ញុំបានមកច្រើនលើកច្រើនសារមែនទែនណាសម្រាប់បងប្អូនភៀសសឹកហើយអឺវាជាភាពអឺមានកម្លាំងចិត្តមួយរបស់ខ្ញុំដែរក្នុងការបន្តចុះមករហូតដល់ពួកគាត់អាចវិលត្រឡប់ទៅកាន់ផ្ទះសម្បែងវិញដោយសុវត្ថិភាពដោយសុខសប្បាយខ្ញុំនេះក៏សប្បាយចិត្តដែរបងប្អូនដោយសារអាចឃើញពួកគាត់វិលត្រឡប់ទៅកាន់ផ្ទះសម្បែងរបស់គាត់វិញបាទឥឡូវចាប់ផ្ដើមរើហើយម្នាក់ម្នាក់នេះទៀតទៅបាទបាទចឹងអរគុណពូមីងបាទសុខសប្បាយតាមផ្លូវបាទបាទ Hello hello OK បាទ។